คำเตือน เนื้อหานี้เป็นการแสดง มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจะพวกเด็กน้อยปิดไปซะ ใครที่อายุเกินแล้วจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้แล้วแต่ความสบายใจ แต่อย่าดราม่าก็พอนะเจ้าพวกดอกไม้ดอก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 ลาเวนเดอร์
โยสวัสดีพบกับ Stirring Mask ชีวิตพวกกูไม่เคยว่าง ถ้าว่างแปลว่าพวกกูตายแล้ว
อะไรอีกนะ
วันนี้มาทดลองกัน
อะไรอีกอะ
ทดลองเกี่ยวกับการกิน
กินอีกแล้วเหรอ
ถูกต้องครับ
คลิปที่แล้วกูก็โดนกิน คลิปนี้กูโดนกินอีกแล้วเหรอ
<laughs> คลิปนี้เป็นการกินที่ อืม เขาบอกว่ามีข้อห้ามในแบรนด์นั้นๆเคยเห็นเครื่องชูกำลังไหม
ยังไงอะ อ่า
ใช่ ที่ยกเวทอ่ะ
อ่าฮะ
ทุยไม่ใช่
เสย
โอเค
มันต้องทำให้เราแบบ
เขาเรียกว่าอะไร
ปึงปังเนี่ยเพื่อน
มีปึงปังตลอดเวลาแต่เขามีข้อห้ามก็คือ
เออ
ห้ามดื่มเกินวันละสอง
ขวด
แกลลอน
ขวด
ขวดใช่ไหมเออไม่ใช่
ขวดแล้วขวดเล็กด้วยนะขวดแค่นี้พอ
ขวดเล็กอ่า ขวดแค่นี้ ขวดเล็ก
กินก็พอแค่นี้
อ่า วันนี้เราจะมาทดลองกันสองขวดต่อหนึ่งแบรนด์
ก็เขาบอกห้ามกินเกินวันละสองขวด
ถูกต้องห้ามกินเกินวันละสองขวด แต่นี่ก็คือสองขวดต่อหนึ่งแบรนด์ อืม
นะครับ
จะจะไม่โชว์ยี่ห้อด้วยนะ เพราะว่าถ้าโชว์ยี่ห้อไปเดี๋ยวเขาไม่ได้จ่ายไง ไม่โชว์อยู่แล้ว โอเค มา เดี๋ยวเราจะลินในนี้กัน
กินอะไรก็กินไปกูไปแล้วนะ
เออ <laughs> เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่เสร็จ การจะกินที่ดี มันส่วนผสมอย่างนี้ใช่ไหมคน โอเคกูเอา
เสียดายไหมหล่นไปแล้วประมาณขวดนึงอะ
ขอเสียงหนะครับ ไม่มี ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูใส่ซาวเอาหนึ่งสอง
อืมอืม เฮ้ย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 ไอ้ชายเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชายเฮ้ยไม่ต้องนอนกันแล้วคืนเนี้ย ไม่ต้องนอนกันแล้ว อืมกินแล้วเป็นไงมีพลัง
อูมามิ
มีพลัง
โอ้มีพลังแบบ อ่าถ้าบัวขาวท้าต่อยกูนะกูสอกไปที่ขมับเขานะกูตายเป็นคนแรกไอ้เหี้ย สู้ไม่ได้ พี่แม็กพร้อมยัง
ใครปิดไฟวะ
เออใครปิดไฟใครปิดไฟเพื่อนกูไอ้สัตว์มึงปิดเหรอไปจัดเลยต้องจัดแล้วกองเชียร์ครับ ขอบมือ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮียมองไม่เห็น
ขอบคุณครับ อ่ะปอติ๊กตึงมาแล้ว
ยังยังยัง
แนะนำอย่าดื่มเกินวันละสองขวดพวกกูเตือนแล้วนะอย่าทำตามอันนี้คือคลิปทดลองอยากรู้ว่าอาการพวกตูจะเป็นยังไงนะ นะอ่ะเป็นไง รสชาติ
ตอนเนี้ย
เออ
กูว่ากูจะไม่ได้ตายเพราะเครื่องดื่ม
ทำไมวะตายเพราะอะไรวะ
กูจะตายเพราะโควิดเพราะกินถ้วยเดียวกับมึงเนี่ย
<laughs> ช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมปิดแมสป้องกันตัวเองนะ
อืม
ไอ้หน้ากากอันนั้นช่วยแทบไม่ได้เลยไอ้ที่ปิดปิดหน้าใช่ป่ะเขาเรียกว่าอะไรหน้ากาก
อ่า เฟสการ์ด
เฟสการ์ดอ่ะแทบช่วยไม่ได้เลยนะเพราะว่าอะไรคนมาเป่าข้างๆมึงอะ
อืม
น้ำลายก็เข้าอากาศก็เข้า <laughs> หายใจไม่ออกสัก ห้าหกเจ็ด
ไป
แปดเก้า
ไป อ่ะกูให้มึงนับถึงสิบ
สิบสิบเอ็ด อ่ะ
เฮ้ยเอาวะเอาวะ เอาวะ เฮ้ยเอาวะ ครับ
เออต้องกินจนหมดครับเพราะว่าทดลองอันเนี้ยคือกินให้พวกโบ้เนี่ยดูนะว่าไม่ควรทำตามมันเป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เคยมาทำอย่างนี้ให้พวกมึงดูไหมไม่มีมีพวกกู
ไม่มี ใช่อ่า
แล้วพวกกูจะทำทำไม
แล้วก็ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่องนี้แล้วเพราะว่า หลังจากจบคลิปนี้ก็น่าจะ
เนี่ยเตรียมตัวลาโลก
อ่าเจ็บตัวลาโลก
ถูกต้องครับอ่ะต่อไป ยากว่ะเอาว่ะคนว่ะคนเหวียนละอ่ะพร้อมพร้อมผมคึกมากเลย
มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดึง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 อืมอืมคึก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 ไหมคึกไหมคึกเอาต่อยเอาต่อยด้วยคึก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 แล้ว ยังยังไม่หมดยังไม่หมด คึกคึกตอนนี้คึกมาก เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ เพื่อนผมกำลังจะตายนะเพื่อนผมกำลังจะตาย
พร้อมไหม พร้อมไหม
เก้าสิบสิบเอ็ดยี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบหก
นับเสร็จแล้วโทรบอกกูด้วยแล้วกัน ไปละ
กูตกเลข อ่ะโอเค อืมเยอะถ้าพวกอืมลองตบมือให้กับพี่แบ็คด้วยครับ
พูดจบเลยจังวะ
เออจบแล้วนะมา สีมันน่ากินนะโอ้นิดเดียวโอ้นิดเดียวเนี่ย ซุปหม้อแกง หม้อข้าวหม้อแกงขอแหวนทองแดงให้ลูกค้าเล่น ขอช้างแมมมอสให้ลูกค้าขี่ ขอยานอวกาศ
มึงว่าถ้าเราจะเข้าโรงพยาบาลตอนนี้โรงพยาบาลจะเต็มไหม
โรงพยาบาลเต็มไหมเขารับแต่เคสแบบหนักๆของเราไม่หนัก
เราเราแค่
ของเราแค่ใกล้จะตาย หัวฟูอ่ะเออช่วงนี้หัวฟูอ่ะเอาวะเอาวะเนาะมาลุ้นกันนะครับนี่อันนี้ต้องหมดอันนี้ต้องหมดอันนี้ต้องหมดต้องหมดต้องหมด
เอาแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเลยเหรอ
นะ ไม่หมดเหรอ
มึง
เฮ้ยต้องหมดแล้วต้องหมดแล้วเนี่ยคนดูรออยู่คนดูรออยู่เนี่ยเห็นไหมคนดูบอกเออพี่แบ๊กกินให้หมดด้วยนะอย่าให้พี่เล็กกินต่อนะอ้าวคอมเมนต์ดีมากเนี่ยอันนั้นเอง พี่แบ๊กมึงกระจอกจังวะเด็กแค่นี้เองโอ้โห ดูถุงอ่ะผมจะไม่พี่เล็กเก่งจังเลยกินเยอะกว่าพี่เล็กอีกโอ้โห
อื้อหือหยามว่ะ
คอมเมนต์ เออหยามอ่ะคอมเมนต์อ่ะหยามมากเลย
หยามว่ะไอ้พวก
เออ
ไอ้พวกโบ้
เออพวกมึงหยามเพื่อนกูมึงหยามเพื่อนกูไอ้สัตว์ หยามเพื่อนกูโดนส้นตีนหรอก เอาวะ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  เออไอสัตว์เอ้ย เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม มีการตัดต่อภาพนะครับเมื่อกี้น้ำไหลช่วงน้ำไหล
น้ำไหลน้ำไหล
เออน้ำไหลน้ำหลากช่วงน้ำไหลนะ
แถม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 
อืมแถมแถมแถมเอาวะ เป็นไงบ้าง รู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้
รู้สึกดี
สามอึกนอนเนาะ กูจะอ้วกเหมือนกันเนี่ย แล้วกูต้องมาทำเหี้ยอะไรให้พวกมึงดูด้วยเนี่ยฮะ กูเป็นเน้นการแสดงก็ได้ถูกไหมไม่ต้องทดลองก็ได้แต่กูก็สรรหานะ
มึงรีบกินให้หมดแล้วตอนนี้กูเริ่มเมาละ
<laughs> โอเคมา
ไปแล้วกูเนี่ย
ร้อยยี่สิบพันห้าเอ้ยเข้ามาก่อนนะมันเป็นกำลังใจให้กัน
ไปดิ เฮ้ยเอาวะเอาวะ เอาวะ เชี่ย ยอมกูยอมเรื่องนี้กูยอมกูยอมจริงแบบยอมเลย ยอมเลยวะ
โอ้ย
จะหมดแล้วอุ้ยจะหมดแล้วอีกนิดเดียวเอง
ไอ้เหี้ยจะหมดแล้ว
อีกนิดเดียวเอง
อืม
ไม่เอาให้หมดวะ
พวกมึงดูนี่ดูดูจะหมดแล้วเนี่ย นี่จะหมดแล้วเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นก็มาดูที่บ้านกูแต่กูไม่บอกเลขที่บ้านเด็ดขาดอ่ะ จะต่อเลยครับพี่แบ๊ก
เอาแล้วนะ
เออเอาเลย
อ่ะ
อ่ะพร้อม
อ่ะ
อ่ะ โอ้ พี่แบ๊กพี่แม็กจัดเต็มอ๋อเดี๋ยวเต้นรอเต้นรอให้คนดูอ๋อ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  แต่แต่แท้แท้แต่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 แท้
คือมันอร่อยนะเว้ย
เออ แล้วอร่อยแบบไหนวะ
มันอร่อยมันอร่อยจริงๆมันอร่อยก็คือเครื่องดื่มชูกำลังทั่วไปนี่แหละคือ
เออมันอร่อย
เราเราเราเคยกินกันอยู่ทุกคนใช่ไหมแต่ว่าคือในใจอะเวลาเรากินอะเวลากูกินเนี่ย
เออ อืม
กูคิดว่าถ้ากินหมดเนี่ย คืนนี้กูจะได้นอนไหม
อ่า
กูจะเป็นยังไง
อาจจะไปนอนเดือนหน้าก็ได้
ใช่
ถูกต้อง
หรือว่าอาจจะนอนยาวๆไปเลย
นอนยาวๆไปเลยก็คือแบบหลับง่วงนอนเออมาแช่งพวกกูตายนะแช่งได้เลยนะเปิดโอกาสให้แช่งคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ
ตายห่าไปเลย
โอเคแต่แท้แต่แท้แต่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 แท้แต่แท้แต่แต่แต่แท้แต่เถียวทุกโกกูเจอทุกแท้ ทุกแท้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 
เอาจริงนะเว้ยเลส
อ่าว่าไง
กูปวดหัวมากเลยตอนนี้
เออปวดหัวก็กินน้ำเพิ่มถึงจะหาย
โอเคงั้นมึงกินให้หมดเลย
อืม
อืม เห็นมึงกินแล้วกูแบบ ท้องไส้ไม่อยู่กับเนื้อแต่ตัว
โอ้โหหมดแล้วว่ะ
หมดแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยดูว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
หมดแล้ว
ไหน
ดู นี่เห็นไหมเห็นกล้องไหมกล้องเห็นไหม
ไหนวะ หมดก็เฮีย
จัดเลยจัดตอนหน้ากล้องเลยเพื่อน มึงดูไอ้พวกโบ เออพวกโบมึงดูไว้นะดูเพื่อนกูแดกนะมันหมดแล้ว เออแดกตอนหน้ากล้องเลย เฮ้ยหมดจริงเปล่า โอ้ หมดแล้วเว้ย มึงดูด้วยหมดแล้ว บอแบเห็นไหมหมดแล้วหมดแล้วนี่เอาไปหมอกได้ โอเค
Stirring Mask
Stirring Mask ก็จบรายการเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันไปแล้วไอสัตว์
ตอนนี้เวลา หกโมงครึ่งทุกคนไอ้พวกโบ กูเพิ่งตื่น แต่ว่ากูตื่นมาแล้วไม่เห็นไอเลส ไม่หายไปไหน เนี่ย นั่นไงทุกคน ใส่รองเท้าแป๊บ ไอ้เฮียเลส
เว้ย
มึงทำอะไรตรงนั้นน่ะ หกโมงครึ่งเนี่ย
กูนอนไม่หลับ
ทำไมนอนไม่หลับวะ
สิบหกขวดมึงไงไอ้สัตว์ ควาย
กูบอกแล้วให้มึงไปอ้วกออก
แม่งเอ้ยนี่กูต้องมานอนตากฝนเนี่ย แม่งนอนไม่หลับ
เป็นไงสิบหกขวด
โอ้โห อย่าได้ทำการทดลองอีกนะไอ้พวกโบ
มึงดูไว้แล้วอย่าไปทำตามมึงดูฟ้า หกโมงเช้าจะเจ็ดโมง ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ได้นอน
ทำคลิปตั้งแต่ตอนบ่ายอ่าบ่ายบ่ายตรงโอ้โห
เมื่อวาน เป็นไง
เป็นไงล่ะหกโมงเช้าก็ยังไม่หลับโอ้ย
คุณเคยรู้สึกใจสั่นไหมครับ
โอ้ไม่เคยมั้งไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs>
ใจกูสั่นยิ่งกว่าเจอสาวอีกยิ่งกว่าเสียตัวครั้งแรกอีก แม่งเอ้ย
แล้วมึงไปนอนอะไรตรงนั้นน่ะนอนในบ้านก็ได้มั้ง
กูอินดี้
<laughs>
เอ็มอินดี้แค่เล็บเท้า
ไอ้เหี้ยเข้ามา มึงเข้ามาเลย
เออ แม่งเอ้ยอาบน้ำเลย น้ำฝนสบายใจละ ไปเลยพวกโบ้บายบาย
ปิดคลิปดิ
ไป